สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดงานจัมสูทรวมผ้าค่ะ เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ โดยประมาณการ สี่สิบสาม บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นจัมสูทรวมผ้ามาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมมาทุกเนื้อผ้าค่ะ ลูกค้าจ๋าถามหาผ้ายืดมีมาอยู่ในนี้ถามหาผ้าซิลผ้าชีฟองอยู่ในนี้มีมาเลยค่ะ
จ้า ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงมีมาเป็นกระโปรงมีมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานจัมสูทรวมเนื้อผ้านะ
สวยจังเลย ค่ะ
ลูกค้าสั้นยาวอยู่ในนี้
ค่ะ
รวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋า
หาแขน
ต้นทุนประมาณการ สี่สิบสาม บาท เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะ หนูหาทางเข้าก่อน
หาแขนก่อนแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ
มัน
บางทีมันแฟชั่นไปเราก็หาทางเข้าไม่เจอ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ได้ยังคะมิ้น
ได้ ได้อยู่นิดนึงค่ะ
อุ้ย
แต่ว่าหา
ตัวนี้สวย
อ๋อ นี่ไงพี่นางหนูเจอทางเข้าแล้ว
ยังไง มินได้ยัง พี่ไปแล้วนะ
อ่ะ มินเจอทางเข้าแล้วค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจะอุ๊ยเขาเป็นสายไขว้กันค่ะลูกค้า
สายอะไรนะคะ
สายไขว้ <laughs> พี่นาง
เป็นสายไขว้นะคะ
อ่ะลูก อ่ะไขว้กันค่ะลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
สวยๆยั่วๆเลย เป็นแบบว่าเป็นชุดที่ไม่ต้องหา mix and match
ค่ะ
ใส่ตัวเดียวออกนอกบ้านได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์เซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้มีมาค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยต้นทุน สี่สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจะรับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได
ได้ ้
หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ได
สิน้ค้ามีพร้อมจัดส่งค่ะ ลูกค้าจ๋า หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ได้น้ำหนัก
ค่ะ
สี่สิบห้า โลค่ะลูกค้าจ๋าได้คุณภาพเกรด
ค่ะ
A จ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋านอกจากรวมทุกเนื้อผ้าแล้วพี่นางขาสั้นยาวมีขามาอยู่ในนี้
ค่ะ
เอาไปอัพทำราคาได้เลย
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นยาวขายอีกราคา ถ้าเป็นสั้นขายอีกราคาได้
ค่ะ
สายเดี่ยวขายอีกราคาแฟชั่นออกงานสายอีกขายอีกราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป๊า
อุ้ยเซ็กซี่จัง สวยเลยนะ
ด สวยนะ อุ้ยตัวนี้เกาะอกค่ะ
อุ้ยน่ารัก
น่ารักนะ
อุ้ยของหนูออกเนื้อผ้ายีนบางค่ะลูกค้าจ๋าแต่สวยมากเลยอะลูกค้าต้นทุนอ่ยู่ในนี้
ค่ะ ใช ค่ะ
สี่สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำอุ้ยตัวนี้แบบว่าดูดีมาก
อุ้ยดูดีนะ
เป็นแบบว่าพาสเทลอ่ะลูกค้า
ค่ะ
อ่ะลูกค้าอยู่ในนี้นะ มีทั้งแขนสั้น มีทั้งแขนยาว มีทั้งสายเดี่ยวเกาะอก
ค่ะ ค่ะ
แขนจ้ำนะคะ ลูกค้าจ๋าแขนกุดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า มีคละมาให้อยู่ในนี้ ลูกค้าเป็นรวมเนื้อผ้านะ ลูกค้าไม่ชอบผ้ายืดมีผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน ลูกค้าไม่ชอบผ้าฝ้ายคอตตอนมีเป็นผ้ายีนบางค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เรียกได้ว่าอยู่ในนี้ค่ะ เป็นจ้ำรวมเนื้อผ้า
รวมมาเลย
สั้นยาวอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
สวยๆยั่วๆต้นทุนประมาณการ สี่สิบสาม บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจากขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้ว แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลย
ค่ะ
เอาไปคัดทำราคาได้
ได้
บางตัวขายได้หลักร้อยสองร้อยนะลูกค้าจ๋าบางตัวเอาไปขายแปดเก้าก็ยังได้
จ้า
ลูกค้าจ๋าแต่หลักๆแล้วนะ ถ้าเป็นชุดจำนะขายร้อยห้าสิบขายร้อยแปดสิบขายสองร้อยค่ะคือแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยอันนี้น่ารักจัง
น่ารักเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นสายเดี่ยวแล้วก็
ค่ะ
มีเหมือนแบบว่าเป็นระบายคุมไหล่ด้วยนะคะเปิดไหล่เซ็กซี่เซ็กซี่น่ารักแบบนี้เลยค่ะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ ต้นทุนเพียง สี่สิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยนะคะ
มาอีกแล้ว
ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชอบกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเดินทางมาสู่วันที่
แปดค่ะ
แปด
<laughs> แหมพอจะพูดแล้วลืมวันที่
ใช่คือหันมาหาคือจะถามว่าวันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่แปดค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าวันนี้วันที่แปดแล้วเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองเดี๋ยวก็สงกรานต์แล
นับถอยห้ลังไปเล่นน้ำ
วนับถอยหลัง ใช่อยากสาดน้ำชุ่มฉ่ำกันแล้วลูกค้าจ๋า
เริ่มไหมเริ่มวันนี้ไหม
เริ่มวันนี้เลยไหม
เริ่มเริ่มไหม
สาดตากล้องก่อนเลยไหม
เอา
อ๋อใช่ตากล้อง
จับตากล้องโยนลงน้ำเลยไห่ม
ใช ใช่จับตากล้องโอ้
อ่ะ
<laughs> ลงน้ำวันนี้
โยนลงน้ำลูกค้าจ๋าบริษัทบาร์กนะคะลูกค้าจ๋าหยุดสงกรานต์สามวันนะคะลูกค้าจ๋า
เท่านั้นค่ะ
คือวันที่สิบสาม สิบสี่
ค่ะ
สิบห้านะคะ
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นลูกค้าเข้ามาที่บริษัทได้เลย
ค่ะ ได้เลย
มาสาดน้ำเซลล์ที่อยู่ได้เลย
ได้
เดี๋ยวใจเย็นก่อน
นะสาดน้ำปุ๊บ เดี๋ยวสิบสองใจเย็นก่อนเด้อ
ไม่ได้เหรอ
สิบสองใจเย็นก่อนนะอ่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้ลูกค้าท่านไหนนะคะที่แบบว่าต้องการสินค้านะคะสามารถเข้ามารับที่บริษัทได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะอยากได้สินค้าไปขายช่วงสงกรานต์ลูกค้าจ๋ากำลังจะเดินทางกลับบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าอยากได้ของไปขายด้วย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามารับเองที่หน้างานได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่าบัคของเราเปิดให้บริการถึงวันที่ สิบสอง แล้วก็ขอหยุดทำการแค่
จ้ะ
สาม วันเท่านั้น สิบสาม
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า เท่านั้นค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ไม่ว่าลูกค้าจะขึ้นเหนือหรือลงใต้เราดักไว้ทุกทางแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามาที่บริษัทเราก่อนได้นะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานจัมสูทรวมผ้าค่ะลูกค้ารวมสั้นยาวอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนประมาณการสี่สิบสามบาทลูกค้าเอาไปซักรีดดีๆนะขึ้นหุ่นขึ้นไม้แขวนนะคะลูกค้าจ๋าสามารถนำไปทำราคาได้เลย
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
ลูกค้าจำสูตรนะตามท้องตลาดทั่วไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยห้าสิบโดยประมาณการนะคะลูก่ค้าจ๋าหรือบางตัวนะคะลูกค้าได้แบรนด์ยี่ห้อนะคะลูกค้าจ๋าเป็นทรงที่แบบว่า
ใช อืม ค่ะ
ทันสมัยหรือว่าเขาเรียกอะไรนะแฟชั่นอ่ะก็สามารถทำราคาได้นะคะ
แฟชั่นแฟชั่น ใช่ค่ะ อยู่ในนี้ใส่ได้ทั้งออกงาน ใส่ได้ทั้งเที่ยวนะคะลูกค้าจ๋าหรือเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้ลูกค้าจ๋า
จ้า เป็นอะไรนะคะ
เซ็กซี่ค่ะเซ็กซี่ พี่นางอ่ะ
ก็เขากลัวพูดไม่ชัดไง
เอาไม่ใช่
กลัวพูดไม่ชัดไง
โอ๊ยไปต่อที่
อ่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ดีกว่าลักหนีพี่นางแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าไปหนีพี่นางเลย เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นปาดลายแบบนี้
ค่ะ
อุ้ยลายเหมือนฮาวายเลย เหมาะกับช่วงนี้มากเลยนะ ใส่เป็นเล่นทะเล
ได้ทะเลอีกแล้ว
จะสงกรานต์อยู่แล้วนะหนูยังไปทะเลอยู่เลย
ยังไปทะเล
อ่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่สั่งซื้อสินค้าไว้นะคะ ลูกค้าจ๋าบักจะรีบเร่งกระจายสินค้าให้ทันช่วงปีใหม่เอ่อ
ค่ะ สงกรานต์
สงกรานต์นี้ ลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าน่ะคนไหนที่อยู่ใกล้เคียงกับบัคนะคะอยากแบบว่ารับสินค้าไปขายเร็วๆ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามารับเองที่หน้างานได้นะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าพูดถึงขนส่งนะ ลูกค้าวันนี้วันที่แปดแล้วพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเก้าสิบลูกค้าจ๋าอีกวันสองวันนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถสั่งสินค้าเข้ามาได้เลย เพราะว่าถ้าเป็นวันที่
ขอพรุ่งขอขอพรุ่งนี้ดีกว่า
สิบสิบเอ็ดพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เก้า
เก้าแล้ว เพราะว่าถ้าสิบกลัวไม่ทันแล้ว
สิบสิบเอ็ดใช่ลูกค้ากลัวเสี่ยงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็สามารถเช็คอาขนส่งเข้ามาได้นะคะ
ใช
ลูกค้าจ๋า
่ค่ะ
บางขนส่งเขาก็เริ่มทยอยหยุดตั้งแต่วันนี้ก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋าถึงขนส่งเขาจะหยุดวันที่สิบเอ็ดเป็นหลักก็จริง แต่บางขนส่งนะคะ ลูกค้าเขาอาจจะรับสินค้าของเราไว้แล้วเขาไม่กระจายนะคะ
แต่ไม่กระจา ย
ลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถเช็คกันเข้ามาได้เลย แต่เพื่อความชัวร์ลูกค้าจ๋าขอเป็นพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ รีบแบบว่ารีบจัดกะเอ่อรีบ
รีบจัดส่ง
จัดส่งให้เลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงเลยนะพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงได้ส่งพรุ่งนี้เลยนะคะ
สั่งซื้อเข้ามา ค่ะ ใช่
ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แนะนำให้ลูกค้าสั่งซื้อไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าที่จะผ่านบริษัทบัคอยู่แล้ว
ค่ะ
สั่งซื้อเข้ามาก่อน ให้เราเตรียมสินค้าไว้ให้ก่อนได้
ค่ะ ได
ลูก้ค้าจ๋าแล้วเข้ามารับเองวันที่สิบสองก็ยังทันนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะกลับมาที่จัมของเราค่ะ ลูกค้าจ๋า จัมสูตรรวมเนื้อผ้าค่ะ ลูกค้าอยู่ในนี้ หกพันห้าร้อย บาทน้ำหนัก สี่สิบห้า โลคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ตากล้องก็ไม่บอกเนาะ
อะไรอ่ะ
พี่วางไปทางนู้นกล้องไม่
อ๋อแต่แต่กล้องอยู่ฝั่ง
ก็นึกว่าจะขยับไม่ขยับสักที
ใช่ ไม่เห็นค่ะ แล้วตากล้องก็ไม่พูดนะพี่ก็นึกว่าใช่นึกว่าตากล้องทำอะไร
แต่กล้องละมือ โอ้พี่นางอ่ะ
ที่ไหนได้วางไปฝั่งนู้นกล้องไม่เห็นนะอ่ะตัวนี้เอช
อ่ะ ใช่ค่ะ
แอนด์ เอ็ม ค่ะลูกค้าจ๋ากล้องขาพูดได้ค่ะ
ป๊าบ เรื่องแบรนด์มีค้ามานะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้
ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม มีมาแก๊ปมีมาค่ะลูกค้าจ๋าบาง
จ้า ค่ะ
<laughs> ส่วนใหญ่ไม่ได้ดูแบรนด์นี่เลย
ไม่ได้ดูแบรนด์เลย
แต่ว่ามีค้ามาทั้งฝั่ง ยูเอส
ค่ะ
และญี่ปุ่นนะคะกระสอบนี้ของเขารวมมาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
ป๊าบสีแดงชุดพี่นางเลย
ป๊า
ชุดพี่นางแล้วพี่นางเอาไปเอาไปเต้นอะไรนะ
สีแดง เต้นรถแห
เต้นรถ่แห่สงกรานต์นี้
ช่วงนี้ใช่ช่วงนี้งานรถแห่กำลังเยอะนะคะ
อ่าใครอยู่สุรินทร์นะคะ เจอพี่นางหน้ารถแห่ได้นะคะ
เจอ ช่วงนี้รถ
แอบถ่ายคลิปพี่นางมาได้นะ
ช่วงนี้รถแห่กำลังเยอะนะลูก่ค้าเทศกาลรถแห่นะคะ
ใช ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจำสูตรนะ เป็นงานใส่ตัวเดียวจบนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าไม่อยากหากางเกงแมทไม่อยากหาเสื้อแมทลูกค้าใส่จำสูตรตัวเดียวนี้ก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ ออกงานได้เลยนะ
ได้เลยลูกค้า
ออกบ้านได้เลย
ใช่วิตัวนี้ลายแบบดอกไม้เหมาะมากเลยกับตัวอ่าช่วงนี้นะคะสงกรานต์นี้นะคะ
ใช่ สงกรานต์นี้นะคะลูกค้าจ๋า อ่ะสวยๆยั่วๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าสั้นยาวมีคละมาอยู่ในนี้วันนี้เป็นสินค้าคัดเกรด
ค่ะ จ้า
เอ ด้วยอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าตามที่แจ้งเลยนะคะ มือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ เปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะ แต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าจะเจอแบรนด์อะไรมาเยอะหรือมาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้เป็น Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยชอบที่เรารีวิวนี้ลูกค้าจ๋า
จ้ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้สายรุ่นเองสายเปิดเองค่ะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบใหม่ได้
ได้ค่ะ จ้ะ ได้ค่ะ
แนะนำเพิ่มเติมได้เลยค่ะซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะซื้อครบ สองหมื่น ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกกับทางบัคด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าป้าสวยๆยั่วๆ หกพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช
ลูกค้าสน่ใจ ซี เอฟ ได้ ลูกค้าจ๋าเดือนเมษาอย่าลืมโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโปรร้อนแรงลูกค้า
ค่ะ โปรคืนกำไร
ซื้อสองแถมหนึ่งป้า
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ฟังไม่ผิดนะ
โปรโมชั่นนะสองแถมหนึ่งนะ ลูกค้าสนใจเป็นสินค้าหมวดไหน
ค่ะ
สอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
บางรายการสินค้าหมดแล้วก็มีบางรายการเหลือน้อยแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
จ้า ค่ะ
ถ้าเป็นงานที่ลูกค้าขายประจำอยู่แล้วแนะนำเลย
ค่ะ
ช่วงนี้ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือนนะโปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วลูกค้าจ๋าสามารถซื้อได้ทั้งเดือนเลยแต่ว่าบางรายการอาจจะต้องรีบหน่อยค่ะลูกค้าจ๋าถ้าหมดแล้วลูกค้าจ๋าเสียสิทธิ์เลยนะ
ค่ะ จ้า ใช่ค่ะ ลูกค้าโอ้
อ่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยช่วงที่พี่นางปรับเสียงเรามาดูก่อนหมวดนี้นะรวม
ปรับคีย์เสียงอยู่
หมวดนี้รวมมาเลย
ค่ะ
ผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนผ้าซิลเสื้อยีนนะคะมีมาอยู่ในนี้นะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะอ่ะแก๊ปค่ะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์นะคะ แก๊ปนะคะ
อ่ะมันเป็นลูกไม้สวยเลยอ่ะ
อ้าว
สวยนะใส่ใส่ไปเต้นรถแห่เลย
ได้ใส่ได้หมดแหละเต้นรถแห่ใส่อะไรก็ได้นะคะ ลูกค้า
แต่ว่าพี่นางถ้าถ้าแดดขนาดนี้เราต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะ
ใช่ต้องใส่เสื้อคลุมนะลูกค้า
เพราะว่าช่วงนี้แดดแรงนะคะ
ใช่กัน ยู วี นะคะกันแดด
ใช่
อ่าเดี๋ยวผิวเราจะไหม้แดดเอานะคะออกแดดเอาจริงๆลูกค้าออกแดดนะกาง่ร่มด้วยใส่เสื้อแขนยาวด้วยใส่หมวกด้วยลูกค้าจ๋าอันนี้แบบว่าแดด
ใช ต้องดูแลตัวเองเนาะ
ใช่แดดแรงจริงถึงเราจะไม่ได้กลัวดำแต่ว่าแดดมันแรงจริงลูกค้าอาจจะมีแบบว่าอ่า อะไรนะ
ไม่สบา
สารอันตรายต่างๆใช่ไม่ต้องไม่อันตราย
ย ค่ะ
<laughs> ไม่สบาย
<laughs> ไม่
ไม่อันตราย
ไม่ตาย ไม่สบายไม่สบาย
จะบอกว่าไม่สบายนะคะบางทีนะเจอแดดแรงๆแล้วเข้ามาในที่ร่มเย็นๆลูกค้า
ค่ะ หน้ามืดนะ
หน้ามืดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเหมือนกับว่าปรับอุณหภูมิร่างกายไม่ทัน จิบน้ำเยอะๆนะอากาศร้อนๆใช่ลูกค้าอากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะเอามาที่ร้านของเราดีกว่าลูกค้าจ๋าเรา
ใช่ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆช่วงนี้แนะนำเลย
ไปแบบว่านอกเรื่องแล้วเราเข้ามาในเรื่องของเราบ้าง
Star Wars ค่ะ Star Wars ค่ะ
เอาตัวเองได้ Star Wars หรอ
ใช่เขารักได้ Uniqlo Star Wars ไปแล้วพี่นางได้อะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ได้ เอช แอนด์ เอ็ม ได้ Gap ค่ะ อุ้ยได้แบรนด์หลากหลาย
ค่ะ
มีทั้งแบรนด์แบบว่าทางฝั่งบ้านเขาก็มีมาเนี่ยลูกค้าเอาไปรีดนะ
มีค่ะ
ให้เห็นทรงนะ
อุ๊ยสวยนะ
ลูกค้าสวยมากนะ ถ้าลูกค้ารีดแล้วใส่ให้เห็นทรงอ่ะ
ค่ะ
คือจะใส่หุ่นก็ได้
ต้องไปรีดเนาะ
ใช่ลูกค้าแล้วต้นทุน สี่สิบสาม บาท ตัวนี้สัก สองร้อยห้าสิบ ก็ได้นะลูกค้า
ประชันตัวนี้ไปเลยลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยอยู่ในนี้
ค่ะ
สี่สิบสาม บาทเองเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานจัมสูทรวมเนื้อผ้า เป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาทจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สี่สิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากไว้สองช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ